โอเค ตกยากกันแล้วนะครับ
20 กว่านาทีเนาะ ประมาณ 20 นาทีเนาะเข้ามา
ครับผม
จากปากทางเข้ามา 20 นาที โดยประมาณครับ ถึงแล้วครับผมน้ำตกแม่ยะ ตอนนี้ ประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงเย็น
แต่เราก็นี่ไปไหนนะครับ เอาใส่ไปเก๊ะดีกว่าเอานี่ออก โอ้ย โดนบินไม่ได้มั้ง โดนไม่น่าบินได้เนาะ
อุทยานเหรอ
กว่าอุทยานอ่ะ โอ้
มีป้ายไหม
ใส่ได้ไหม
เสร็จไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวถอดเอา
ครั้งแรกเหมือนกันนะ นี่ ผมก็ไม่เคยนะไปดอยถนนนี่ผ่านนี่2 ครั้งละแต่ยังไม่เคยแวะเลย
600 เมตร
เดินในป่าลึกเจอความงาม
600 เมตร ครึ่งโล
เสียงนกน้อยกระซิบหัวใจ แสงแดดลับล้อ
ตอนนี้เราเดินมา
ในใบไม้
ได้ครึ่งทางแล้วครับ
โลกนี้งามจริงไม่มีใคร
300 กว่าเมตร จากที่จุด
เสียงน้ำตก
จอดรถนะครับ
รินไหลเป็นเพลง
600 เมตร นี่
สายทาน
เหลือ 300กว่าเมตร
ใสใสลมหายใจ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
สุขกลิ่นดอกไม้อยู่ข้างใน ชีวิตเราเป็นดังความฝัน มาเที่ยวป่ากับฉันเธอในความสงบและเสียงทาง
ว้าว
ปล่อยใจล่องลอยไปตามกาล
นะครับทุกคน
ในสายน้ำตกร้อนลมเย็น เท้าเหยียบหินเช้าวันใหม่ เงียบสงบในความเป็นไป รอคอยแสงอรุณขึ้นฟ้า ทุกสิ่งรอบตัวงามวิไล แค่หลับตาฟัง หัวใจเรา
คนน้ำตกแม่ยะ
เสียงธรรมชาติจะเยียวยา
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
ในป่าลึกแอบมีความเหงา อยู่ในนี้จะพบบุญมา มาเที่ยวป่ากับฉันเธอในความสงบและเสียงทาง ปล่อยใจล่องลอยไปตามกาล ในสายน้ำตกร้อนลมเย็น แค่หลับตาฟังหัวใจเรา เสียงธรรมชาติจะเยียวยา ในป่าลึกแอบมีความเหงา อยู่ในนี้จะพบบุญมา มาเที่ยวป่ากับฉันเธอ ในความสงบและเสียงทาง ปล่อยใจล่องลอยไปตามกาลในสายน้ำตกร้อนลมเย็น
โอเคนะครับผมทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่น้ำตกแม่ยะนะครับผม
ไปไหน
ก็มาแป๊บเดียวนะครับผม
ลืมทางกลับแล้ว
เพราะว่าเราต้องเดินทางต่อนะครับผมทุกคน โอเคนะครับ EP ต่อไปเราไปเจอกันที่
กลับบ้านเราเธอ
ดอยอินทนนท์นะครับผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้นอนที่ไหนค่ำคืนนี้